รีบทำนะ จุดธูป36 ดอก และน้ำ1แก้วก่อนเที่ยงวัน ผลเวรกรรมทันใจ เงินทองไหลมาเทมาทันตาเห็น ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ วันนี้กระผมจะพาจุดธูปกลางแจ้ง 36 ดอก พร้อมคำกล่าวให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ซึ่งพิธีนี้ควรทำก่อนเที่ยงวันนะครับ และควรเฝ้ารอดูจนธูปดับ หากธูปลุกเป็นไฟ ถือว่าไม่ผ่านนะครับ ให้รออีก6 เดือน ถึงจะมาไหว้ขอขมาได้ใหม่ ซึ่งการจุดธูป36 ดอก ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรกลางแจ้งนั้น คนเราเกิดมาแต่ละคน มีเจ้ากรรมนายเวรที่ต่างกัน คนเราจึงควรสวดเพื่อขอขมาต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งอดีตชาติที่ผ่านมานั่นเอง การจุดธูป36 ดอก เป็นการขอขมากรรม มักนิยมทำกันตอนกลางวันและกลางแจ้ง โดยการทำพิธีครั้งนี้ ท่านสามารถเลือกทำวันไหนก็ได้เลยนะครับ โดย1 ปีสามารถทำได้2 ครั้ง และต้องห่างกัน6 เดือนนะครับ การจุดธูป36 ดอกนั้น หมายถึงไตรภูมิทั้ง36 ชั้น ประกอบด้วย16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน อบายภูมิ 4 มนุษย์โลก 1 รวมทั้งหมด36 ชั้น โดยทุกชั้นภูมิจะได้รับทราบอย่างทั่วถึงสำหรับคำขอขมาและการอธิษฐานจิตสำหรับอธิษฐานต่อหน้าพระพุทธรูป การขอขมาในครั้งนี้มิใช่เป็นการลดกรรมแต่อย่างใด แต่เป็นการขอขมาต่อสิ่งที่เคยล่วงเกินมา ทุกภพชาติของเราโดยไม่รู้ หรือไม่ตั้งใจ เพื่อให้เขาเหล่านั้นอโหสิกรรมให้แก่เรา เตรียมดอกบัว1 กำ ไหว้พระแก้วมรกต หลังทำพิธีนี้ด้านนอกแล้ว ดอกบัวหรือดอกไม้เมื่อทำเสร็จ ถวายแก่ศาลพระภูมิเจ้าที่ หรือพระบูชาในบ้านก็ได้เลย โดยให้จุดธูป36 ดอก และน้ำ1แก้ว ตั้งนะโม3จบ แล้วให้ว่าตามดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพังอปะราทังขมัทเมพันเต อุกาสะทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัทเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต หากข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของท่านไป จงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระอรหันตุทุกพระองค์พระอริยสงฆ์เจ้าตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรรมนายเวรจะด้วยกายวาจาใจก็ดีขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยหากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมาขออนุญาตมีคู่มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐานคำอธิษฐานที่ติดตามคู่ในอดีตขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควรขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันจงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทินข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวงหากข้าพเจ้าหมดอายุแล้วข้าพเจ้าจะขออยู่ต่อเพื่อสร้างบารมีหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ขอถอนความอาฆาตพยาบาทและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมนายเวรขอให้พ้นนรกภูมิพบแสงสว่างทั้งทางโลกทางธรรมเทินสาธุ เพียงเท่านี้เป็นอันว่าจบพิธีนะครับหลวงพ่อพุธฐานิโย ท่านเคยพูดถึงเรื่องของกรรมเก่าที่ไม่สามารถแก้ไขได้แต่ให้เร่งสร้างกรรมดีเพื่อหนีกรรมเก่าอย่างนี้พอทำได้การที่จะรู้กรรมเก่าอะไรในอดีตนั้นไม่เป็นปัญหาสำคัญเมื่อเรารู้แล้วมันก็ไม่ได้มีประโยชน์กรรมที่เราทำลงไปแล้วไม่มีโอกาสที่จะแก้ได้มีทางเดียวว่าเราต้องเชื่อเรื่องกรรมและเชื่อผลของกรรมเชื่อว่าทำดีแล้วได้ดีทำชั่วได้ชั่วส่วนกรรมชั่วในชาติอดีตนั้นเราอาจจะมีแต่ในชาตินี้ เรามีความสำนึกรับผิดชอบชั่วดีแล้วและเชื่อกฎแห่งกรรมแล้วว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเราก็พยายามละเว้นจากการทำชั่วทำแต่กรรมดีเรื่อยไป ในเมื่อทำแต่กรรมดีๆเรื่อยไป ถ้าหากเรามีการทำสมาธิภาวนาเราจะสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ส่วนกรรมเก่าแม้ผู้บรรลุมรรคผลนิพพานแล้วยังต้องรับกรรมอยู่เช่นพระโมคคัลลาเป็นต้นเพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่ปัญหาสำคัญที่เราต้องไปแก้กรรมเก่าทำแต่กรรมดีในปัจจุบันนี้ให้มากๆขึ้นถ้าหากว่ากรรมเก่าในอดีตมันอาจจะมีเพียงเล็กน้อยแต่เราทำกรรมดีในปัจจุบันนี้ให้มันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นกรรมใหม่นี่แหละในเมื่อเราสะสมไว้มากๆเข้ามันก็มีพลังหนุนจิตให้มุ่งเร็วขึ้นในเมื่อผลกรรมใหม่นี้บันดาลจิตของเราให้วิ่งเร็วขึ้นกรรมเก่ามันวิ่งตามมามันก็วิ่งช้าลงมันก็ทำให้ห่างจากของเก่าเรื่อยไป ถ้าหากเราได้บรรลุมรรคผลนิพพานแล้วถึงแม้ว่ากรรมเก่าจะตามมาทันให้ผลในอัตภาพนี้แต่ก็ไม่สามารถประทุษร้ายจิตใจของเราให้เป็นอย่างอื่นได้แน่นอนก็ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ